ท่านครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับท่าน
ดีฮะ
ในส่วนของท่านวันนอร์เป็นยังไงบ้างนะคะ
ทุกอย่างรวดเร็วดี
ให้สัมภาษณ์ก่อน
ดูดูคะแนนสิ
เออค่ะ
ไม่มีการลงคะแนนไง
เออ
อืม ไหนนะฮะ ไม่คือพอมีผู้เสนอท่านเดียวก็ไม่ต้องตามกฎเขาไม่ต้องลงคะแนน
ค่ะ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
คิดว่าภาพของคะแนนวันนี้นี่มันจะสะท้อนถึงภาพการโหวตนายกได้อะไรได้บ้างไหมคะ
ก็อย่าไปผูกกันเลยนะครับ ประธานก็ประธานนายกก็นายกเนาะเดี๋ยวไปประชุมก่อน ประชุมต่อ
เราเราให้ในส่วนของแนวทางในการโหวตของลูกพรรคบ้างยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะรองคนที่หนึ่งอะค่ะ
เราก็บอกบอกลูกพักว่าฟรีโหวตอืม
อ๋อ
อ่ะเพราะว่า เราไม่ได้เสนอไง
ค่ะ
ก็ให้ลูกพักได้ได้ใช้สิทธิของตัวเองเต็มที่แล้วแต่
อ่าส่วนตัวแล้วท่านรัฐมนตรีมองว่าการโหวตในวันนี้ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็เป็นไปตามคาดไหมคะ
เรียบร้อยมากครับเรียบร้อยมาก
เป็นไปตาม
นานกว่านานกว่าที่ต้องการ
เออ
นานกว่านานกว่าที่ควรจะเป็นว่ามัวแต่ไปนั่งคิดว่าจะเขียนชื่อเขียนแท้อะไรยังไง
ค่ะ
นะครับเลยเสียเวลานั้นไปสองชั่วโมง
คิดว่าวันโหวต
แต่ทุกอย่างก็เรียบร้อย
คิดว่าวันโหวตนายกจะนานกว่านี้ไหมคะ
ทุกอย่าง เอาไว้ถึงวันนั้นก่อนไม่เป็นไร
ถ้ามองมองมองวันนี้วันโหวตนายกนี่จะดุเดือดไหมคะเป็นอาจอาจจะมีการ
ไม่มีอะไรดูเดือดฮะ ผมว่าวันนี้เริ่มเริ่มต้นก็ดีนะ เรียบร้อยดี บรรยากาศสภาพทุกอย่างเป็นด้วยความเรียบร้อย
ถึงถึงว่าได้ประธานสภาในวันนี้แล้ว ในอนาคตทางการเมืองพรรคภูมิใจไทย จะมีการวางแผนยังไงบ้างไหมคะ
Have a good evening
แต่ท่านคะเรื่องผู้นำฝ่ายค้านนิดนึงในฐานะที่ท่านต้องไปเป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านด้วยค่ะจะเตรียมพร้อมยังไงอะคะ
ฮะ เอาไว้ถึงวันนั้นก่อน
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ